หวัดดีพี่หลวงจุ้ย พันพรือเดินหน้าเร่าๆ เพื่อนว่าเอาเล่า อย่าไปสนใจมันแรง อย่าไปให้ราคากับลมปากบางคน พวกลมปากไม่มีราคา พูดจาไม่สร้างสรรค์ ปล้ำแต่ประชดประชันคนอื่น เรื่องของเขา เราไม่ใช่ไปยุ่งนี่ พอเราทำไร แล้วเที่ยวมาวิจารณ์เลย จริงไหมเติ้นว่า เราห้ามไม่ให้เพื่อนพูดไม่ได้ ห้ามไม่ให้เขาวิจารณ์ไม่ได้ แต่เราห้ามใจเราได้ ไม่ให้เศร้าหมอง ไม่ให้โกรธ เล่นพอเราทำไร เพื่อนพูดเพื่อนว่า เราเอามาคิด เอามาเศร้า ก็เท่ากับเราให้ราคาคำพูดของคนพวกนั้นแหละ มันก็ได้ใจ เข้าทางมันแหละ เฉยๆ เสียตาพี่หลวงจุ้ย อย่าไปสนใจมันนี่ แล้วพวกนี้ก็จะร้อนอกร้อนใจ ครึมครำในตัวมันเองแหละ ว่าเติ้นไม่โกรธ ไปเล่าใคร ใครไม่เชื่อ เพราะเติ้นไม่ใช่ให้ร้ายไรใคร ใช่ไหมพี่หลวง เหมือนผมบัดนี้ที่มาพูด ไม่ใช่ว่าเป็นคนดี ผิดมั่งถูกมั่งไปตามเรื่อง อีทำให้คนทั้งพันคนถูกใจทั้งเพ เป็นไปไม่ได้พี่หลวง คนที่ชอบก็ยัง ไอ้คนที่ไม่ฟังก็ลุย บางคนหาผมบ้า เราห้ามไม่ได้ ไม่ให้เขาพูด มันสิทธิ์ของเขา แต่เราอย่าโกรธ ขนาดพระในบัวในโบสถ์ ยังมีคนโทษว่าปั้นไม่เท่ากันเลย นับประสาอะไรกับเราคนธรรมดา คนเดินดินกินข้าวแกง ลุงมดแดงแหลงเรื่องเพื่อนเป็นเกลื่อนมุง แต่ให้ผมเข้าใจเติ้นก็พอแล้ว แต่ว่า เอ๊ะ ลูกไก่ชนยังมั่งอะ ลูกไก่ชนยังมั่ง ขอตัวที อ๋อ ตัวเอาไปทำพรือเล่าล่ะ เอาทั้งคู่เลยนะ พอได้ไปสม ผมเข้าใจเติ้นก็พอแล้ว <laughs> 28 ชัดเจน แหลงๆ ได้ลูกไก่ชน